สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะมื้อนี้ทางร้านเฮามีรถเกี่ยวมาให้ลูกค้าที่สนใจได้เลือกหาได้เบิ่งกันเนาะค่ะ เป็นตัวคูโบต้า DC 95 GM Plus เนาะค่ะ ตัวนี้เป็นปากเลดแล้วเด้อค่ะ ปากเลดเกลียวดันแล้วเนาะค่ะ แท็กดีแท็กบ่ฉีกนะคะ สวยๆค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งรอบตัวรถเนาะ เป็นออเกอร์เลดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ปูปากเลดแล้ว สวยๆค่ะ เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะค่ะ เดิมๆบ่เคยแกะค่ะ แท็กดีทั้งสองเส้นนะคะบ่ฉีกบ่ขาด เดี๋ยวไปเบิ่งชั่วโมงการทำงานกันค่ะ 2,600 ชั่วโมงค่ะ อันนี้จดทะเบียนปี56ค่ะ ราคาอยู่ที่ 459,000 บาท 459,000 บาท ต่อรองได้เด้อโทรมาที่เบอร์ 0899433591 0866364643 ค่ะ ส่งฟรี 300 กิโลเนาะ ราคานี้ต่อรองได้มีวิดีโอการทำงาน เดี๋ยวไปเบิ่งวิดีโอการทำงานเนาะค่ะ